มันไม่ได้ติดครับแต่ว่ามันมันเจ็บแล้วผมให้เขาหยุดนะครับ
มันเจ็บ
อ๋อถ้ามันเจ็บอย่างเงี้ยมันง่ายเลยลูกหนูฉีดยาชาก่อนทำสิ
แม่
แม่
ไม่ใช่ ต้องใส่
รอเล่น
ใส่ใส่เจลเยอะ
หนูหนูหนู
ครับแม่
หนูรู้จักเคยไปร้านสักไหม
ไม่เคยครับ
มันจะมียาชาแบบทาหนูทาบริเวณขอบบริเวณขอบตูดก่อน
ครับ
หรือไม่ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะเวลาพี่ฉีดหน้าพี่ใช้น้ำแข็งประคบ
เขาก็เหมือนพยายามลงลิ้นพยายามอะไรให้แบบนี้ครับแต่พอ
มันไม่เกี่ยวลูก
ๆมันไม่ชา
ครับ
สมมุติเวลาหนูไปฉีดโบท็อกซ์อะหนูเอาให้ให้ให้หมอนะเอาลิ้นเลียเลียหน้าเนี่ย หนูจะหายเจ็บไหม พี่ขำสาวมากเหมือนกับเธอเนี่ยลูกสาว
ครับแม่
พี่ขำสาวมากเหมือนกับเธอเนี่ยลูกสาว
ครับแม่
เวลามีอะไรกันเนี่ยพี่แนะนำหนูลองเอาน้ำแข็งนะใส่ตู้เย็นน่ะนะลองมาเอา
ครับ
ลองประคบบริเวณ ลองมาประคบที่ตูดก่อนนะ
อย่าให้มันปรุบเข้าไปนะน้ำแข็งอ่ะ
พอน้ำแข็งมันเริ่มเย็นเนี่ยความเย็นมันจะทำให้ความเจ็บน้อยลงเข้าใจไหม
ครับ ครับ
แล้วหนูค่อยเสียบนะ
ครับ
หนูเคยฉีดโบท็อกไหมล่ะ
ยังไม่เคยเลยครับ
เวลาไปฉีดโบท็อกเนี่ยหมอจะให้เลือกสองอย่างระหว่างทายาชาทิ้งไว้กับเอาน้ำแข็งประคบ
ผมอายุยี่สิบสองเองครับ ครับ
เพราะอันนั้นอ่ะมันเข็มเล็กๆเรายังเจ็บแต่ถ้าเข็มใหญ่ๆเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องใช้เป็นน้ำแข็งกรดนะ
ครับแม่
มันจะได้ชา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ฮัลโหลครับ คุณแป้งครับ
อ่ะคุณ
อ่ะคุณแป้งค่ะวันนี้คุณแป้งต้องการปรึกษาด้านไหนคะ
พอดีว่าผมมีแฟนอยู่คนนึงอะครับแล้วทีเนี้ยเขาบอกให้ผมนั่งเทียนให้
อืม
แต่ผมไม่สะดวกที่จะนั่งเทียน
อืม อืม
ค่ะ
เลยเนี่ยผมนั่งเทียนไปอะผมอึราดควยเขายาวสะดือจนท่วมสะดือเขาอะครับแล้วหลังจากนั้นเขา
ค่ะ
อืม
ก็หายไปจากชีวิตผมเลยอะครับทำไงดี
อืมนี่ไง
อย่างนั้นเออหลังจากนั้นเขาเลิกกับเราเลยเหรอคะหลังจากที่เราขี้ใส่ควยเขานะฮะ
เขาหายไปเลยอะครับ
คืออยากให้ทำใจเพราะว่าเรื่องแบบนี้คืออนามองว่าคนเราเนี่ยคือเย็ดกันเนี่ยคืออย่ามาหวังว่าจะทุกอย่างมันจะสวยงามไปหมดเข้าใจใช่ไหม
กลิ่นออกเลย
การเย็ดมันต้องมีการผิดพลาดบ้างเรื่องของขี้เป็นเรื่องปกติอยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทุกคนเนี่ยคือเย็ดตูดกันยังไงก็มีโอกาสที่ขี้มันจะแตกออกมา
อันนี้บอกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะ
เข้าใจใช่ไหมคะอย่างผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขามีเพศสัมพันธ์กันบางทีเมนมาเนี่ยไม่รู้ตัวผู้ชายยังไม่เห็นอะไรเลย
เออ
คือแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนนามองว่ามันเป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติกันนะแค่ขี้ครั้งเดียวเนี่ยเลิกกันเลยแอนนามองว่ามันไม่โอเคละ
อืม ที่เขามีขี้เปียกแล้วเราเลียให้เขา
เขาหายไปอะครับแล้วผมไม่รู้เขาเลิกหรือเปล่าอะ
เขาเลิกค่ะเขาเลิกแล้วนะคะเขารับในขี้เราไม่ได้นะคะเสียใจหรือเปล่าเรื่องนี้ถามหน่อย
อื ม
เสียใจมากผมรู้สึกเสียเซลล์ว่าแต่ผมขี้ให้เขาเยอะมาก
คืออย่าไปนอยอย่าไปนอยจริงๆการเย็ดกันไม่ใช่เรื่องความสวยงามเสมอไปเข้าใจไหม
ถู ก
คือเหมือนเราทำงานด้วยเราเราคนเราเนี่ยรักกันเข้าใจใช่ไหมมันจะต้องมีวันที่สุขและวันที่ทุกข์
อืม
อย่างของคุณน้องเนี่ยวันที่สุขคือวันที่เย็ดกันน้ำแตกแต่วันที่ทุกข์คือวันที่ขี้ออกมานะคะอยากให้มองว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คู่แท้นะคะแต่เป็นคู่เย็ดนะคะ
อืม ถูก นึกออกไหมฮะ
โอเคครับ
เสียใจหรือเปล่าที่เราจะเจอคนที่แบบหวังจะเย็ดเราอย่างเดียวเนี่ยแล้วเขาทิ้งเราไปเสียใจไหมคะ
ครับ อืมคือตอนแรกเขาดีมากเขาดีกับผมมากดีจนแบบ
เขาไม่ได้ดีค่ะเขาเป็นคนไม่ดีค่ะเพราะยังไงเรามีโอกาสคือบอกเลยว่าการเย็ดกันเนี่ยแล้วการขี้ติดเนี่ยหรือว่าการขี้แตกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ
ถ้าแค่ขี้แตกรถควรแล้วเลิกนี่ถือว่าไม่ได้คนดีนะคะ
ใช่มันเป็นอุบัติเหตุถามนิดนึงว่าตอนเย็ดกันเนี่ยคือตั้งใจจะขี้ใส่ควยเขาหรือว่าเป็นอุบัติเหตุคือออกมาเองคะ
มันเป็นอุบัติเหตุครับมันเป็นขี้เหลวเหลวแบบน้ำเลยครับ
เออ อ๋อเป็นน้ำออกมาเฉยๆเห็นภาพไม่โดน
มันเป็นขี้เหลวอะครับ
โอ้ยเยอะ
คุณแม่
มันหัวโอ้ยมันหัวโลกหมุน เป็นน้ำเลยเหรอคะ ตายแล้ว
ตกใจ
เดี๋ยว เป็นน้ำตายแล้วหนูกินอะไรมาก่อนเดี๋ยวถามก่อนหนูต้องกินอะไรมาก่อนแน่เลยมึงมีอาการท้องเสียหรือล้างตู้แล้วน้ำมันค้างอยู่
ไม่ คือพูดมานี่คือกลิ่นมาเลยนะคือกลิ่นมาเลยอะคืออยากให้พูดตรงนี้นิดนึงนะคะว่าคนเราเนี่ยการเย็ดกันเนี่ยการที่ขี้แตกใส่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะคือเราไม่ได้ตั้งใจวันวันนี้ขี้เป็นน้ำยังรังเกียจถ้าวันหน้าเนี่ยขี้เป็นก้อนจะทำยังไง
อืม
หนูขี้ใส่เขาจนท่วมสะดือเลยคุณแม่เขาคงรับหนูไม่ได้อ่ะ
พี่มองว่ามันไม่พี่มองว่าถ้าเกิดคนรักกันมันไม่เป็นไรเลยนะเรื่องแบบนี้มันไม่เป็นไรเลยนะคะ
อืมต่อจะขี้รถเตียงแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไร
ยังไงแนะนำนะคะว่าก่อนเย็ดกันคราวหน้าเนี่ยคุณน้องลองกินยาหยุดถ่ายก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้พี่ถามนิดนึงว่าตอนเย็ดกันเนี่ยก่อนเย็ดกันหนูถ้าเอาน้ำฉีดเข้าไปในตูดใช่ไหมลูก
หนูว่าไม่นะหนูหนูต้องไปกินอาหารทะเลมาก่อนแน่ๆ
คือหนูท้องเสียใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นท้องเสียด้วยหนูก็บอกหนูไม่อยากนั่งเทียนเขาก็คะยั้นคะยอให้หนูนั่งเทียนนั่งเทียน
นี่ไงมัน
จนนั่งมันก็เกิดเรื่องอะ
อันเนี้ยพี่จะบอกว่าก็สมควรแล้วที่เป็นแบบนั้น
นะ ยังไงพี่มองว่าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุนะฮะยังไงพี่มองว่าถ้าเป็นคนที่รักกันจริงเนี่ยย่อมให้อภัยกันได้แล้วยิ่งขี้เป็นน้ำพี่มองว่ามันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นแต่ถ้าขี้เป็นก้อนเนี่ยมันเออเราเรารัก
อืม ลองถามก่อนตัวเรารู้สึกเหม็นไหมพอได้กลิ่นแล้วอะ
คือเหม็นไหมฮะขี้ตรงนี้เหม็นมากไหม
อืมมันก็เหลืองมันก็มีมันก็มีสะเก็ดมีน้ำมีทุกอย่างอะพี่ที่ที่เขาเรียกว่าขี้อะ
รบกวนนะพี่ขอขอฝากให้เป็นทริคความรู้นิดนึงนะฮะในครั้งต่อไปเนี่ยเวลาจะเย็ดกันครั้งต่อไปเนี่ยแนะนำคุณน้องเนี่ยเย็ดกับใครล่วงหน้านั้นรบกวนกินพวกมะพร้าวน้ำหอม
อืม
เข้าใจไหมลูก
ค่ะ
พวกมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ากินอะไรที่มันหอมๆอ่ะเวลาขี้ออกมามันจะได้หอมลูกนะ
อืม อืม
อ๋อ
โอเคนะคะสวัสดีค่ะนะคะคือตรงเนี้ยคือไม่
สวัสดีค่ะ